สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เลขที่ 219 หมู่ 4 บ้านสี่แยกสมเด็จ ถนนศรีสมเด็จ ตำบลสมเด็จ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายภูมิศักดิ์ แสงกัญญา คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้ คติพจน์ ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า สีประจำโรงเรียนคือ สีฟ้าแดง ฟ้าหมายถึงความก้าวไกลแห่งวิชาการทั้งปวง สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง อดทน มั่นคง และยึดมั่นในสถาบัน
ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นสมเด็จ
ฝ่ายบริหารวิชาการมีหน้าที่ส่งเสริมงานวิชาการ งานทะเบียน งานวัดผล และงานอื่นๆ ฝ่ายบริหารงานบุคคลมีหน้าที่งานบุคลากร งานทะเบียน วินัยงานส่งเสริมประชาธิปไตย ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม งานรักษาความปลอดภัย ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีหน้าที่การเงิน การบัญชี งานพัสดุ งานนโยบายแผนงาน สารสนเทศ และงานอื่นๆ บริหารกิจการนักเรียน มีหน้าที่ให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูแลพฤติกรรมนักเรียน และงานอื่นๆ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน งานอาคารสถานที่ งานอนามัยโรงเรียน และงานอื่นๆ
อาคารตรีมณฑล อาคารภัทรารี อาคารเทพรัตน์ อาคารสุวิมาน
นักเรียนเป็นกรณีศึกษากำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 นามสมมุติคือเด็กชายเอ และระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 13 สาเหตุที่เลือกศึกษาเพราะว่าเป็นนักเรียนที่กำลังประสบปัญหา และต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คือมีปัญหาทางด้านความประพฤติบุคลิกภาพและด้านสังคม นักเรียนอาศัยอยู่กับตายาย ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลมาก เด็กชายเอจึงต้องรับผิดชอบตัวเอง นั่งรถรับส่งมาโรงเรียน เพื่อนสนิทส่วนมากเป็นผู้หญิง พฤติกรรมการเรียนไม่ค่อยสนใจการเรียน ไม่มีสมาธิ ชอบชวนเพื่อนคุยในขณะที่ครูกำลังสอน และมาโรงเรียนสายบ่อยๆ พัฒนาการด้านอารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง และสมาธิสั้น ความสนใจอื่นๆ ความภาคภูมิใจของนักเรียนก็คือ การได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน เป้าหมายในอนาคตของนักเรียนคือ อยากมีฟาร์มวัวเล็กๆ เป็นของตัวเอง จากการสังเกตการสอนของครูผู้สอน ครูอาคม วิชัยสอน พบว่าจะเน้นอธิบายให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในการเรียน และให้นักเรียนเกิดความคิดตาม และหากเกิดข้อสงสัย ครูพร้อมที่จะอธิบายในประเด็นที่นักเรียนไม่เข้าใจ จนกว่านักเรียนจะสามารถเข้าใจในเนื้อหา ระหว่างสอนครูจะใช้น้ำเสียงที่สุภาพไม่เน้นตะโกน หรือใช้น้ำเสียงที่ไม่เหมาะสม ทำให้นักเรียนรู้สึกชอบและไม่น่าเบื่อ